เตือนสิ่งนี้ห้ามบูชาในบ้าน ห้ามนำเข้าบ้านเด็ดขาด ชีวิตอาจจะล่มจม มีแต่จนลง ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ความเชื่อที่มีมาช้านาน เรื่องของเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่คนโบราณนิยมมีไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ก็มีของบางอย่างที่ไม่ควรมีด้วยเช่นกัน ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราจะมาเผยถึง สิ่งที่ไม่ควรมีบูชาไว้ในบ้าน เพราะไม่ใช่ของดีหากมีไว้จะเกิดความเสียหายวายวอด เชื่อว่าชีวิตอาจจะล่มจม สิ่งที่ไม่ควรบูชาไว้ในบ้านคือ ข้อหนึ่ง ชูชก เพราะเนื่องจากชูชกก็คือ พระเทวทัตที่กลับชาติมาเกิด จากพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคยเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ซึ่งในสมัยนั้น พระเทวทัตก็ได้มาเกิดเป็นพราหมณ์นามชื่อชูชกนั่นเอง ดังนั้นอดีตชาติของพระเทวทัตนั่นก็คือชูชก และฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชก หลังจากขอกัณหาชาลีได้แล้ว ชูชกมาร่วมงานเลี้ยง แต่กินมาก จนกระทั่งท้องแตกตาย เพราะกินไม่รู้จักพอ ดังนั้นการบูชาชูชกคือบูชาความโลภ แต่คนที่สมควรได้รับการบูชา นั้นก็คือพระเวสสันดร เพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ที่แท้จริงนั่นเอง การบูชาชูชกยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จ ก็ต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดี หรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้เจ้าเล่ห์ ปรินปรอนหลอกลวง ตามห้างร้านมากมายเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง เชื่อไหมว่าบางบ้านมีรูปจำลอง ของวัตถุมงคล ต่างตระหง่านอยู่เหนือพระพุทธรูปเสียด้วยซ้ำ แถมบางคนยังบูชาไม่เป็น คือบูชาทุกสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าเร้นลับเหนือธรรมชาติ กระทั่งชูชกซึ่งก็คือพระเทวทัตอริศัตรูตลอดกาลของพระพุทธเจ้า เขามีความสามารถในการปลอมตัว แต่มักจะใช้ในทางที่ผิดไม่สร้างสรรค์ ท้ายที่สุดจึงถูกพระแม่ธรณีสูบต้องชดใช้กรรมในนรก เรียกว่าเป็นตัวอย่างของคนชั่ว และชาติต่อไป สมัยพุทธกาล พระเทวทัตซึ่งก็เป็นผู้จองทำร้ายพระพุทธเจ้า ก่อกรรมหนักจึงทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือดเนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่หมายฆ่าพระพุทธเจ้าและยังทำให้พระสงฆ์แตกแยกเป็นบาปกรรมหนักจึงทำให้พระเทวทัต ต้องถูกธรณีสูบลงไป ชดใช้กรรมในอเวจีมหานรกอีกด้วย พระเทวทัตคือคนเลวในสมัยพุทธกาลที่เป็นคนวางแผนฆ่าพระพุทธเจ้าและโดนพระแม่ธรณีสูบลงนรก ความเลวร้ายของพระเทวทัตนั้นหนักหนาจนแผ่นดินที่รองรับอยู่นั้นทนไม่ได้ ต้องแยกตัวออก และสูบเอาพระเทวทัตตกสู่ขุมนรกอเวจี ต้องเสวยอกุศลวิบากอีกนานเท่านานจนแทบจะนับกาลเวลาไม่ได้ แต่คนที่บูชาชูชก มาจากความเชื่อที่ว่าชูชกขอเก่งขอได้แม้กระทั่งกัณหาชาลี หากอยากมีโชคลาภชูชกก็จะบันดาลให้โดยง่ายซึ่งในเรื่องพระเวสสันดรเหตุที่ชูชกขอเก่งเพราะมีคาถาสาลิกาลิ้นทองเป็นไสยศาสตร์ฝ่ายมืด ฉะนั้นชูชกคือพระเทวทัตเป็นตัวอย่างของคนเลวเราจะบูชาคนเลวในนรกทำไม ชูชกไม่ใช่คนที่ควรกราบไหว้เลยและไม่ควรมีไว้บูชาในบ้านของเราโดยเด็ดขาด ใครที่เผลอไปรับมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ให้เอาไปฝังดินเท่านั้น หรือบริเวณชายขอบตามถนนให้คนเหยียบซะ ลงไปนรก เรื่องต่อไป ข้อสอง คือกุมาร กุมารไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เทวดาที่จะคุ้มครองช่วยเราได้อย่างไร เพราะกุมารคือวิญญาณหรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรมีกรรม ต้องไปผุดไปเกิด เพื่อชดใช้กรรม ต้องเวียนว่ายตายเกิด ตามหลักของพุทธศาสนา ซึ่งบัญญัติกุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพ ไม่มีทางเป็นกุมารเทพได้ เพราะไม่ใช่วิญญาณหรือเทพเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ จึงไม่ควรนำกุมารมาบูชา เหนือไปกว่าการบูชาด้วยการทำความดีของตัวเราเอง และกุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ โดยที่มาของกุมารทองนั้นมาจากการเลี้ยงทูตผีปีศาจไว้ใช้งาน เป็นความเชื่อที่มีมาช้านาน จึงไม่สามารถห้ามไม่ให้คิดว่าเรื่องแบบนี้จะสามารถช่วยส่งเสริมให้พวกเขาอยู่ดีมีสุข หรือป้องกันอันตรายได้ ถึงแม้ว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ของแบบนี้ก็ไม่ควรลบหลู่เช่นกัน มีคนบางกลุ่มไม่เห็นด้วยกับเรื่องเหล่านี้ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย ของแบบนี้ไม่มีอยู่จริง อย่างไรก็ตาม ความเชื่อแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยู่ที่ตัวบุคคล ควรใช้วิจารณญาณ พิจารณาว่าควรหรือไม่ควร ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ข้อสาม คือตุ๊กตาลูกเทพ การนำตุ๊กตาลูกเทพไปเลี้ยงนั้น คนที่นำไปต้องมีเวลาเลี้ยง ห้ามนำไปวาง หรือเก็บไว้เฉยๆ ต้องปฏิบัติโดยการสวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญ ทำทาน ทำสมาธิ แผ่เมตตา ซึ่งการทำสิ่งเหล่านี้จึงจะสร้างพลังให้กับลูกเทพ ไว้ง่ายก็คือเป็นกุศโลบายให้คนเข้าวัดทำบุญโดยใช้ตุ๊กตาเป็นตัวเชื่อม ฉะนั้นถ้าหากเราไม่ทำความดี การเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์นั่นเอง และข้อสี่คือจอมปลวก การกราบไหว้แบบผิดๆของคนไทยไม่เพียงแต่วัตถุมงคล เครื่องรางของขลังเท่านั้น กระทั่งกองดินก็ได้รับความนับถือเช่นกัน จอมปลวกคือเนินดินที่ไม่มีต้นไม้หรือหญ้าขึ้นเลย ภายในมีตัวปลวกสีออกดำ ตัวเล็กไม่กัด เรียกว่าปลวกหัวล้าน หรือปลวกหมูสีอาศัยอยู่ เชื่อว่าถ้าขึ้นอยู่ไกลบริเวณบ้านใด เจ้าของบ้านต้องทำพิธีรับขวัญปลวก โดยเอาผ้าแดงพันรอบๆ ทำพิธีเซ่นไหว้ เพราะเชื่อว่า จะเกิดสิริมงคลแก่บ้าน โดยปกติ จะห้ามปลูกบ้านครอมจอมปลวก เพราะถือกันว่าทำอะไรก็จะมีอุปสรรคขัดขวาง นอกจากนี้ยังห้ามขับถ่ายรถจอมปลวก เพราะไม่เป็นสิริมงคล อาจมีสิ่งไม่ดี ต้องลมเพลมพัดได้ เป็นความเชื่อที่สืบทอดตามกันมา ด้วยขาดการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ทำให้เจ้าของบ้านหลายหลังต้องเดือดร้อน เมื่อจอมปลวกขึ้นบ้านก็ไม่กล้าทำลาย ด้วยเกรงว่าจะเกิดเคราะห์ร้าย งานนี้ปลวกเลยจัดการรับประทาน ไม้ให้เสร็จสรรพ ต้องเสียเงินซ่อมแซม ได้เคราะห์ใหญ่สมใจ บางคนไม่เคยยกมือไหว้บุปการี แต่เมื่อเจอจอมปลวกแทบจะกราบ ขอถามว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน กินไม้เป็นเครื่องเซ่น จอมปลวกไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจะมากัดกินไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน จะกินไม้กันล่ะ ขืนมีไว้ไม่เป็นผลดีแน่ มันมาทำลายบ้านเรา แล้วเราทำยังไง จะได้สร้างบ้านใหม่ มันใช่หรือ ปลวกก็คือพวกเปรตสัมภเวสีนี่แหละ บางคนถึงกับสร้างโรงสร้างศาลให้จอมปลวก ขอถามหน่อย ปลวกมันคาบเงินคาบทองมาให้คุณหรือเปล่า ถ้าแบบนั้นมันก็น่าสร้าง แต่นี่มันมาทำลาย แล้วพวกคุณกลับไปสรรเสริญ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ปลวกนั้นก็ไม่ต่างกับเปรต ยิ่งไหว้ก็ยิ่งทำร้าย มากินบ้านกินช่อง ไม่ใช่สิ่งดีแน่ สัตว์บางประเภทยังขายส่ง เป็นสินค้าออกไป ขายสร้างกำไร เข้าประเทศได้มากมาย แต่ปลวกไม่มีประโยชน์อะไรเลย บางคนเดินผ่านจอมปลวก ไหว้เป็นสิบสิบรอบ แต่พ่อแม่กลับไม่เคยไหว้เลย ปลวกไม่ได้คาบเงินคาบทองมาให้เรา เราจะไปกราบไหว้ทำไม มันก็เปรียบเสมือนโจรหรือสัมภเวสีนี่แหละ อย่างไรก็ตาม ท่านทั้งหลาย เราควรบูชาความดี คนทำดี คนดีประพฤติดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เราประพฤติตาม เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต และเราควรยึดหลักอิทธิบาทสี่ แต่ไม่ควรพึ่งพา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะเป็นการบูชา ชูชก กุมาร หรือแม้แต่ การไหว้จอมปลวก ถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ซึ่งไม่ใช่หนทางแห่งความเจริญของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ